ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกพืช ที่รอบๆบ้านของเราบริเวณรอบบ้านของเรานั่นก็จะมีต้นไม้ขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะ ปลูกต้นไม้เราควรจะเลือกต้นไม้ชนิดอะไรที่เป็นมงคลกับตัวของเราและคนที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นให้มีความสุขมีความเจริญและมีความก้าวหน้าพัฒนาในเรื่องของการงานและโชคลาภต้นไม้ในแต่ละต้นนั้นก็จะดลบันดาลให้ครอบครัวของเราได้มีความเจริญรุ่งเรืองอีกต่างหากการทำมาหากินก็จะเจริญจะมีชีวิตที่ดีจะมีความสุขมีความร่มเย็น เราจะมาหาต้นไม้ที่เป็นมงคลปลูกกันไว้ในบ้านถ้าหากว่าท่านมีพื้นที่พอเหมาะพอควรที่จะปลูกต้นไม้เข้าไว้เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาและวาสนาของเราให้เจริญยันลูกยันหลานเราจะทำอะไรก็จะมีความสุขมีความสนุกสนานมีความเบิกบาน เรียกว่าป้องกันสิ่งเลวร้ายได้อีกต่างหากการปลูกต้นไม้ ที่เป็นมงคลนั้นเราจะมาเริ่มดูจากตำราของคำโบราณได้ชี้แนะเขาไว้ ว่ามีต้นอะไรบ้างที่เป็นมงคลกับในพื้นบ้านของเราปลูกแล้วดีปลูกแล้วรวยปลูกแล้วช่วยให้ตัวเรานั้นมีโชคมีลาภ ต้นแรกนั้นก็คือเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าต้น ทับทิม ต้นทับทิมนี้ถ้าหากว่าเราปลูกเขาไว้ในเขตบ้านของเราหรือว่าในรั้วบ้านของเรา ต้นทับทิมนี้จะส่งเสริมให้เราได้มีโชคมีลาภเป็นมงคลกับตัวของเราเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้น เรียกว่าต้นทับทิมนี้จะเป็นผลดีกับตัวของเราเราปลูกเขาไว้เราจะได้โชคได้ลาภได้พรจากเขานั่นแหละเขาจะทำให้ตัวเรานั้นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองการปลูกต้นทับทิมไว้ในเขตพื้นที่นั้นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ชนิดที่สองนั้นก็คือต้นพุทธรักษา ต้นพุทธรักษานี่ถ้าหากว่าเราปลูกเขาไว้ในเขตพื้นบ้านของเราหรือว่า รอบบ้านของเรานั้นก็จะคุ้มครองให้คนในบ้านนั้นทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ต้นพุทธรักษานี้พุทธรักษานี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ให้คุณงามความดีในด้านของการค้าขายอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับค้าขายไม่ว่าจะขายของอะไรท่านจะขายดีต้นรักษานี้ก็ถือว่า เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ในครั้งก่อนนั้น ถ้ามีไว้ประจำบ้านจะอบอุ่นบ้านของเราจะร่มเย็นอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าใครมีต้นพุทธรักษาปลูกเอาไว้ในบ้านจะมีโอกาสร่ำรวยมีเงินมีทองอีกต่างหาก ต่อมาอีกชนิดหนึ่งชนิดที่สาม นั่นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือต้นราชพฤกษ์ ต้นราชพฤกษ์นี้ก็คือต้นไม้ที่เรียกว่าปลูกรอบบ้านหรือว่าในเขตบ้านของเราในแต่ละจุดนั้นก็จะทำให้เสริมดวงชะตาของเราให้รุ่งเรืองให้มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราตัวเราจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจมีบุญและมีวาสนามีคนยกย่องมีคนสรรเสริญตัวของเรานี่ก็ถือว่าต้น พฤกษ์ราชพฤกษ์เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมงคลถ้าใครปลูกเขาไว้ในเขตบ้านจะมีโชคมีลาภดวงชะตาจะรุ่งเรือง ต่อมาอีกหนึ่งต้นนั่นก็คือต้นของวาสนาต้นที่สี่นี้เขาเรียกกันว่าต้นวาสนาจะช่วยให้ ท่านนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตมีปัญญาที่ดีเป็นคนที่เฉลียวฉลาดคิดอะไรทำอะไรก็มีความว่องไว ท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตทำอะไรจะเป็นผู้นำเกี่ยวกับในเรื่องของชุมชนอีกต่างหากต้นวาสนานี้ถ้าปลูกไว้รอบบ้านหรือว่าจุดหนึ่งจุดใด ในบ้านของเราจะทำให้ตัวของเรานั้นมีความสุขอย่างมากๆจะนึกคิดอะไรและก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีปัญญาที่เฉลียวฉลาดอย่างมากมายในช่วงของ คำโบราณท่านว่าไว้มานานแล้ว ต่อมาอีกระยะหนึ่งเราควรจะปลูกอีกนั่นก็คือต้นที่ห้า ต้นที่ห้านี่คือต้นโมกต้นโมกนี้จะเสริมบารมี จะเสริมความสุขให้ท่านโดดเด่นอีกต่างหากท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีความสุขคนในบ้านนั้นก็จะมีความสุขความสบาย จะไปเหนือไปใต้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังท่านในช่วงนี้ ต่อมาอีกต้นหนึ่งนั่นก็คือต้นที่หกให้ปลูกเขาไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเรามีพื้นที่อยู่ในบ้านของเราให้ปลูกต้น ไผ่สีสุกไผ่ไผ่สีสุกนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภเสริมมงคลในด้านของการงานท่านปลูกแล้วท่านจะมีงานเรียกว่าทำอะไรก็จะเป็นมงคลกับตัวของท่านการงานก็จะก้าวหน้าพัฒนาไปได้ที่ดีท่านจะมีเจ้านายรักและจะมีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอยู่เสมอในเรื่องของการงานจะเจริญรุ่งเรือง อีกต่างหากในช่วงนั้น และอีกอย่างหนึ่งต้น ต้นกวัก มรกตหรือว่าฝักมรกตนี้ถ้าหากว่าท่านปลูกเขาไว้ในบ้านก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะหยิบจับอะไรจะมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าโชคดีอยู่เสมอฝักกรกฎนี้หรือว่าฝักมรกตนี้จะเป็นต้นไม้ที่ดีปลูกเขาไว้ตามบ้านจะมีชื่อมีเสียงตัวของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอย่างที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางท่านปลูกไว้แล้วก็มีโชคมีลาภอย่างเห็นได้ชัดการงานดีการเงินก็มีตามมาในช่วงนี้ ต้นไม้ที่เจ็ดก็ผ่านไปแล้วเรามาดูต้นไม้ที่แปดที่เราจะควรปลูกในบ้านของเราอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือต้นโป๊ยเซียน ต้นโป๊ยเซียนนี่เป็นไม้มงคลสำหรับชาวจีนและชาวไทยด้วยถ้าหากว่าท่านใดปลูกต้นโป๊ยเซียนจะเป็นไม้มงคลจะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอย่างมากมายโชคลาภจะเข้ามาหาท่านบ่อยครั้งมากๆท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอบ้านช่องของท่านนั้นจะมีความสวยสดงดงามมีคนชื่นชมมีคนนิยมยกย่องคนในครอบครัวของท่านคนในครอบครัวก็จะมีความสุขล้วนแต่จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านทางนั้น ต้นที่เก้าอีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าดีจะเป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันท่านปลูกแล้วจะมีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองนั่นก็คือต้นจำปี จำปีนี้จะส่งกลิ่นหอมเปรียบเสมือนดวงชะตาของท่านนั้นจะไปทางไหนก็มีคนคอยติดสอยห้อยตาม เปรียบเสมือนตัวท่านนั้นมีเสน่ห์อยู่อีกเช่นเดียวกัน ต้นจำปีนี้จะดึงดูดเอาเสน่ห์ของคนอื่นเข้ามาหาตัวท่าน ตัวท่านจะมีความหอมและจะมีเปรียบเสมือนเสน่ห์อีกเช่นเดียวกัน ท่านจะคบใคร พึ่งใครในช่วงนี้ก็ถือว่าดีจะมีคนเข้ามาหาท่าน ลุมล้อมท่านอยู่เรื่อย รวมถึงท่านจะมีสมาชิกและจะมีเพื่อนบ้าน อีกมากมายคนก็จะรักใคร่ ถ้าหากว่าท่านปลูกต้นจำปีเขาไว้ในเขตบ้านของท่าน จะเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหาก ท่านจะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนจะมีคนยกย่องท่านอีกมากมายในเรื่องของการมีโชคมีลาภต้องยอมรับหรือว่ามีเสน่ห์ในช่วงนี้ต้นจำปีจะดึงดูดและจะส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่วท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อมีเสียงหอมฟุ้งไปทั่วจะทำอะไรก็มีความสำเร็จอยู่เสมอ ต้นที่สิบนั้นก็คือต้นสาริกาลิ้นทอง ต้นสาริกาลิ้นทองนี้ถ้าหากว่าท่านปลูกเขาไว้หน้าบ้าน จะเหมาะกับ การค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่าน จะค้าขายอะไรหรือว่าจะขายทางหน้าร้านขายทางออนไลน์ท่านจะขายดิบขายดีต้นสาริกานี้จะเรียกเอาแขกเข้ามาหาท่านหรือว่าเรียกเอาลูกค้าเข้ามาหาท่านท่านจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและ ก็หน้าใหม่เข้ามาใช้บริการท่าน การปลูกต้นสาลิกาลิ้นทองนี้นั้นถือว่าเป็นโชคเป็นลาภและเป็นทำให้บ้านของท่านนั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นท่านจะไม่เจ็บไม่จนท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภในเรื่องของความรักก็ถือว่าดีจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าไม่มีการละหองละแหงบ้านของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอีกต่างหากลูกหลานก็จะเป็นคนดีว่านอนสอนง่าย ถ้าว่าท่านใดปลูกต้นสาริกาเขาไว้ในเขตของพื้นบ้านที่เราอยู่อาศัยนั้นตัวของท่านก็จะมีชื่อมีเสียงจะทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นและจะมีความโดดโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดและจะมีชื่อเสียงกระจายไปไกลอีกต่างหากเพราะฉะนั้นต้นไม้ทั้งหมดนี้ที่เรากล่าวมา ล้วนแต่เป็นไม้มงคลทั้งนั้น การปลูกไม้นี้ก็ถือว่าเราจะต้องเลือกเอาไม้ที่ดีที่เป็นมงคลเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเพื่อกำจัดสิ่งต่างๆนานา สิ่งที่ไม่ดีจะได้หลุดพ้นจากบ้านของเราบ้านของเราจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขคนที่อยู่อาศัยก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกันจะไม่เจ็บจะไม่จนจะเป็นคนที่ร่ำรวยโดยที่ท่านเป็นคนดีมีคนยกย่องท่านอีกก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกัน ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดี